สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่กับผมนะครับเบคนะครับเป็นที่ปรึกษาการขายอยู่ที่ Ford Auto Gallery สาขาปทุมธานีนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามารับชมนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมรุ่นหนึ่งของเจนใหม่นะครับเป็น Ford Ranger รุ่น Wildtrak เครื่องยนต์เป็น 2.0 ลิตรนะครับเกียร์คันนี้เป็นรุ่น Wildtrak ตัวเริ่มต้นจะอยู่ที่เป็นเกียร์ 6 สปีดนะครับหลังจากปีใหม่มานะครับราคาของ Ford ก็ได้ปรับขึ้นนะครับเพิ่มอีก 15,000 บาทนะครับในตัวของ Wildtrak นะครับก็จะเป็น 1,064,000 บาทนะครับคันนี้ ก็พิเศษนะครับแต่ง custom เป็น Raptor ให้ลูกค้าเดี๋ยวพาไปชมรอบคันนะครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ด้านหน้ากระจังนะครับตัวนี้ก็ เป็นกระจังนะครับ ที่ custom ขึ้นมาเป็นแบบ Raptor นะครับก็จะไม่เหมือนกระจังที่ ใส่แต่งกันก่อนหน้านี้ก็จะมีความใหญ่ขึ้นนะครับในส่วนของตัวที่เป็นระบายอากาศตัวนี้ก็จะ มีขนาดคล้ายๆกับ Raptor เท่ากับ Raptor เลยนะครับมีเพิ่มเติมมาให้ก็จะมีไฟ3จุดเป็นไฟเม็ดใหญ่ๆแบบนี้บนตัวกระจังมาให้ ฟอนต์ฟอร์ดนะครับถ้าจะให้เหมือน Raptor ก็ต้องเป็นสีดำแบบนี้นะครับฟอนต์ฟอร์ด ชุดนี้ก็ ที่ custom Raptor นะครับก็จะมีชุด ด้านล่างครับก็คือเราจะถอดหน้าอันเก่าเอาไว้ทั้งหมดเลยแล้วก็ใส่ ถอดกันชนด้านหน้าออกใส่เป็นตัวนี้ให้นะครับ ก็จะรายละเอียดงานก็จะเป็นอย่างนี้มีเรดาร์หลอกมาให้นะครับแบบนี้นะเป็นสีดำทั้งหมดเลยแบบนี้ ด้านล่างก็เว้นไว้สำหรับห่วงลากจูงเหมือนเดิมนะครับ ไฟตัดหมอกก็เป็นไฟตัดหมอกอัจฉริยะนะครับลูกแก้วเป็นลูกแก้วแบบนี้ เลี้ยวซ้ายก็ติดทางซ้ายนะครับเลี้ยวขวาก็ติดทางขวา ด้านหน้านะครับตัวโคมนะครับของไฟรุ่นนี้ก็จะเป็นไฟ LED นะครับที่มีไฟระบบเปิดปิดออโต้มาให้นะครับเพิ่มเติมนะครับคือใส่ชุดครอบให้ลูกค้านะครับ ไฟหน้านะครับ ด้านข้างเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด6นิ้ว แบบเรียบๆแบบนี้นะครับ ก็เป็นชุดเดียวกันนะครับของที่มากับ Raptor นะครับแบบนี้นะครับในส่วนของล้อแม็กและยางคันนี้นะครับคันนี้ก็มีการยกสูงขึ้น2นิ้วนะครับเปลี่ยนปีกนกเป็นของโย่งนะครับ หรือว่าใครจะอ่านอะไรก็แล้วแต่นะเป็นสีแดงๆแบบนี้เลยนะปีกนกนะครับ ยก2นิ้วเปลี่ยนปีกนก ล้อแม็กนะครับมีออฟเซ็ตลบอยู่ที่24คันนี้นะครับล้อเป็นล้อโอเอซิสนะครับ สีดำตัดขอบแดงนะครับแบบนี้ ออฟเซ็ตลบ24ก็จะทำให้ล้อนะครับก็จะมียื่นออกมา จากตัวรถมากขึ้นนะครับ ล้อนะครับเป็น ยางนะครับเป็นยางเลนโซ่นะครับเป็นยาง RT ซีรีส์ยางอยู่ที่ 27555 R20 นะครับตัวนี้ก็เป็นล้อขอบ20ด้านข้างนะครับแก้มข้างนี่ก็จะเป็น ในรุ่นของ Wildtrak นี่ก็จะทำเป็นสีเทากาไฟแบบนี้มาให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเขียนแค่เทอร์โบเฉยนะครับเป็นเทอร์โบลูกเดียวนะครับ ในรุ่นนี้ <coughs> กระจกนะครับก็มีไฟเลี้ยวที่ดีไซน์มาใหม่นะครับ ด้านล่างนะครับ เวลาเราเปิดประตูนะครับ ก็จะมีไฟเวลาส่องนะครับ เวลาลงขึ้นลงรถที่กระจกตัวนี้ให้ด้วยนะครับ ภายในนะครับ ภายในก็เป็น เบาะคู่หน้าเป็นปรับไฟฟ้านะครับ ปรับนี่เลยปรับตรงนี้นะครับ ขึ้นลง ปรับได้แบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะดีไซน์เป็นเบาะหนังนะครับ ในสไตล์แบบ Wildtrak ก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มแบบนี้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ multifunction ต่างๆนะครับ บนพวงมาลัยก็ หน้าจอนะครับ ในส่วนของหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอ Sync 4A นะครับ ก็จะมาให้แบบใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะครับ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Wireless Charge มีมาให้ในรุ่นนี้ นี่ Wireless Charge นะครับ กระจก ด้านหน้ากระจกมองหลังเป็นกระจกตัดแสงนะครับ ในตัวนี้มีช่องนะครับ USB นะครับสำหรับติดตั้งกล้องบันทึกนะครับที่หน้ารถนะครับ อันนี้มีให้พร้อมเลยนะครับ ด้านข้างนะครับก็ติดตั้งเป็นชุดครอบกันรอยนะครับ เป็นของ Ranger ให้ลูกค้านะครับ รุ่นนี้นะครับก็มีราวหลังคา มาให้เลยจากโรงงานนะครับ เป็นราวหลังคาที่ใช้งานได้จริงนะครับ ในรุ่น Wildtrak ก็ยึดมาจากโรงงานแข็งแรงนะครับ สามารถ ลูกค้าจะพลิกแพลง custom ใส่นู่นใส่นี่ใส่แบกของแบกจักรยานสามารถทำได้เลยครับตัวนี้ ด้านหลังนะครับก็ติดเพิ่มเติมให้เป็นสติกเกอร์นะครับ เป็น Ranger Raptor แบบนี้นะครับ ก็สติกเกอร์ก็จะเหมือนตัว Raptor ที่เป็นตัวสติกเกอร์นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสติกเกอร์ sport bar ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นสีเทากาไฟตัดด้วยสี เงินสีบรอนซ์เงินแบบนี้นะครับ ใช้งานได้จริงนะครับ ในรุ่นนี้ก็ ทำมาเพื่อบรรทุกของนะครับ รัดของพาดของต่างๆนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟตัวนี้ก็เป็นไฟ LED โคม smoke แบบเต็มระบบแบบนี้ครับ ตัวนี้ยังไม่มี Blind Spot Radar มาให้นะครับ แต่เพิ่มเติมให้นะครับ เป็นชุดครอบสีดำด้านแบบนี้นะครับ ชุดครอบ Ranger ของแท้ตรงรุ่นจากศูนย์นะครับ รุ่นนี้ ฝากระโปรงท้ายก็ เพิ่มเติมให้เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นตัวนี้เลย ด้านหลังเขียนโลโก้ Wildtrak นะครับ มีกล้องมาให้ที่โลโก้นะครับ โลโก้ฟอร์ดตัวนี้ก็มีกล้องสำหรับมองหลังมาให้ ฝาท้ายก็ปั๊ม Ranger มาแล้วจากโรงงาน ตัวนี้ มีตัวผ่อนแรงฝาท้ายมาให้นะครับ ในรุ่น liner มีครบนะครับ คือ liner ตัวนี้ก็มีมาจากโรงงานเลยนะของในรุ่นเฉพาะ Wildtrak เท่านั้นนะ ในส่วนของที่รกๆอยู่ด้านหลังนี่ก็จะเป็นของ part เดิมของลูกค้าที่ถอด คืนเอาไว้ให้ลูกค้านะครับ ฝากระโปรงตัวนี้ก็ใส่ตัวผ่อนแรงไปก็มีน้ำหนักเบาเลยนะครับ เบาเลยทีเดียว กันชนท้ายนะครับ ก็จะเป็นกันชนท้ายของ รุ่น Wildtrak ตรงรุ่นครับ ก็จะมีเป็นสีเทากาไฟ ทั้งคันนะครับ รายละเอียด มีเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะครับ ด้านหลังนะครับ ในส่วนของด้านข้างก็จะมีบันไดมาให้นะครับ บันไดไว้สำหรับขึ้นลงรถนะครับ เพิ่มความสะดวกในการใช้งานกระบะท้ายของเรานะครับ เอาละครับถ้าหากลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ฟอร์ดนะครับทุกรุ่นครับสามารถติดต่อผมได้นะครับที่เบอร์แล้วก็ ID Line ด้านล่างครับเดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วรุ่นคลิปหน้านะผมจะเอาฟอร์ดรุ่นไหนมารีวิวให้รับชมกันอีกก็ฝากติดตามกันด้วยครับ สวัสดีครับ